สวัสดีจ้าทุกๆคน วันนี้นะจ๊ะก็มาพบกับหญิงบีคุกกิ้งแล้วจ้า บีก็จะพาเพื่อนนะจ๊ะเข้าครัวทำเมนูลาบเห็ดรวมเจจ้า แม่ช่วงนี้นะจ๊ะก็เป็นช่วงเทศกาลกินเจพอดีเลยจ้าถ้าใครที่กำลังมองหาอาหารเจหรือว่าอยากจะมาทำทานที่บ้านนะจ๊ะบีก็ขอแนะนำเมนูนี้เลยจ้ามีทั้งความหอมความอร่อยแล้วก็แซ่บจัดจ้านนะจ๊ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำกันเลยจ้า ลาบเห็ดรวมเจก็จะมีวัตถุดิบและเครื่องปรุงดังนี้นะจ๊ะ มีเห็ดหูหนู เห็ดชิเมจิ เห็ดฟาง แล้วก็มีเห็ดนางรมหลวง มีเต้าหู้ มีผักชีฝรั่ง ใบสะระแหน่ ข้าวคั่ว พริกป่นแห้ง น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว น้ำมะนาว ทั้งหมดก็มีแค่นี้นะจ๊ะ เราไปดูวิธีการทำกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกก็ให้เราตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำลงไปนะจ๊ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยจ้า เสร็จแล้วก็จะตั้งให้น้ำเนี่ยร้อนก่อนนะจ๊ะ พอน้ำเริ่มร้อนแล้วก็ให้เราใส่เห็ดลงไปเลยจ้ะ ใส่เห็ดลงไปแล้วก็ลวกให้สุกเลยนะจ๊ะ พอลวกเห็ดสุกแล้วนะจ๊ะ ก็ให้เราเนี่ยตักพักไว้ก่อนเลยจ้า ขั้นตอนต่อไปก็ให้เราตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะจ๊ะ แล้วก็นำเต้าหู้เนี่ยมาทอดเลยจ้า เวลาเราทอดเต้าหู้เราก็ทอดให้เต้าหู้เนี่ยมีความแข็งนิดหนึ่งนะจ๊ะ ไม่ต้องทอดนานมาก เพราะว่าเวลานำไปลาบเนี่ยมันจะได้ไม่เละนะจ๊ะ พอทอดเต้าหู้ได้ที่แล้วนะจ๊ะ ก็ให้เราปิดแก๊สได้เลยจ้า เสร็จแล้วก็ตักพักไว้ก่อนเลยนะจ๊ะ พอเราได้ของทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็มาลาบเลยจ้า ใส่พริกลงไปเลยจ้ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยจ้ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวจ้ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวนะจ๊ะ รสชาติเนี่ยเราสามารถปรุงได้ตามใจชอบเลยจ้า ตามด้วยข้าวคั่วจ้ะ พอใส่ทุกอย่างหมดแล้วนะจ๊ะ เราก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยจ้า พอทุกอย่างคลุกเคล้าได้ที่แล้วก็ให้เราใส่เห็ดลงไปเลยจ้า ตามด้วยเต้าหู้จ้ะ ตามด้วยผักชีฝรั่งและใบสะระแหน่จ้ะ เสร็จแล้วเราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีอีกรอบนะจ๊ะ อืม ตอนนี้กลิ่นหอมโชยมากเลยจ้ะ เสร็จแล้วก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็ตักใส่จานที่เราเตรียมไว้เลยนะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้า ลาบเห็ดรวมจ้า หอมๆมากๆเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปทานพร้อมๆกันเลยจ้า เสร็จแล้วจ้า ลาบเห็ดรวมเจจ้า หอมๆแล้วก็น่าทานมากๆเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาชิมพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะว่ารสชาติเนี่ยจะเป็นยังไงจ้า นี่ อืม อร่อยจ้า อร่อยมากๆเลยจ้ะ รสชาติก็จะออกเผ็ดเปรี้ยวแล้วก็หวานตัดเค็มนิดหน่อยนะจ๊ะ ถ้าใครชอบสูตรนี้จ๊ะก็ลองไปทำกินหรือว่าทำขายก็ดีจ้ะ รับรองว่าขายดีอย่างแน่นอนเลยจ้า และถ้าใครจ๊ะที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับผู้คนก็สามารถกดไลค์กดแชร์แบ่งปันไปให้เพื่อนๆได้นะจ๊ะ แล้วก็สามารถเข้ามาติดตามในเพจหญิงบีคุกกิ้งได้เลยจ้า เมนูหน้าจะเป็นเมนูอะไรต้องรอติดตามชมนะจ๊ะ สำหรับวันนี้บีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่เมนูหน้าจ้า